สวัสดีครับผมชื่อนายพนิวัฒน์ประมาณนะครับรหัส36720183นะครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับภาคพื้นที่1พุทธศักราช2568นะครับผม รหัสวิชานะครับ11126013 Computer Design นะครับผม วันนี้เราก็จะมาสเก็ตภาพของตัวนี้นะครับเป็น 3D นะครับผม EF1C นะครับไปรับชมนะครับผม ให้เข้าโปรแกรม SolidWorks นะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับผมบ้านตรงนี้ครับ บอกแล้วเราเลือกไปเลือกในส่วนของ และเพจนะครับผม นี่เลยครับ เลือกตรงนี้นะครับ ที่ตัวนี้ โอเค แล้วก็ ล็อกตัวร้อยนะครับผม โอเคตอนนี้ครับ เป็นก็ให้เราทำการ
ก็ไป
ตรงนี้ครับผม นี่ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ที่นี้ครับผม
เฮ้ย ไอ้พ่อดูไปดูไป
โอเค มานี้ครับผม ครับผมผมขึ้นหน้าตาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
ยุ่งยากไอ้สัส
แล้วก็ออกจาก
นี่ตรวจแม่ง เป็นบุหรี่นี่สัส
โอเคนี่ ให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตรงนี้นะครับ เข้าไปในการตรงนี้ ฟีเจอร์แล้วก็ Extrude นะครับผม ตัวนี้ครับเราจะให้กลับไปเป็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เลยคลิกไปตรงนี้นะครับผม โอเค ขนาดตรงนี้นะครับ โอเคก็ทำการเข้าไปครับ100นะครับผม ขนาดตรงนี้นะครับ โอเค ที่ถูกแล้วครับผมเห็นไหมครับจากนั้นก็เข้าไปที่ในฟอนต์นี้นะครับ
พัดเลข หุ่นผู้
อันก็เข้าไปที่ในส่วน เชิงลายครับให้เลือกในส่วน
ช่วยหนึ่งตัว
ประมาณนี้ครับ
บ้ายากเราต้องใส่ชุดดีเงี้ยถึง โคเปนเฮเกน ได้เป็นช่วง
กด A ที่คีย์บอร์ดนะครับผม นี้ครับ
เรื่องส่วน
ไม่มาไม่เป็นไรนะครับผม กด A ที่คีย์บอร์ด โอเคขึ้นไปประมาณนี้ ผมแล้วก็กดEC ออกนะครับ แล้วก็ Smart Dimension นะครับผม อันนี้ก็เป็น20นะครับ โอเค แล้วในส่วนของเส้นนี้ครับ50นะครับผม โอเค แล้วก็ระยะในส่วนของ จุดนี้ กับเส้นนี้นะครับผมก็เป็น60นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็ให้เรากลับมาที่ในส่วนของ แบบนี้นะครับ
รัฐแรก รัฐแรก
เดี๋ยวเราออกจาก
ต้องได้หนึ่ง
สเก็ตกันนะครับผม
ครับ ไม่ใช่รัฐแรกไอ้เหี้ย
โอเคจากนั้นก็เราไปเลือกในของ Sweep Cut นะครับผม ให้เลือกในส่วนของตัวที่2นี้นะครับ โอเคให้ขึ้นมาประมาณ20เซนนะครับผม นะครับ <coughs> วันนี้ โอเค จากนั้นก็ให้เข้ามาเสริมในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วก็สเก็ตนะครับผม ให้ไอ้ Smart Dimension นะครับเดี๋ยวกดตัวนี้ก่อนนะครับ มาสักตรงนี้นะครับ โอเค Smart Dimension บอกขนาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น50นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี้
ที่หลายที่
ผมขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรากดย้อนกลับกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับผมให้เป็น10นะครับ โอเค แล้วจุดนี้ก็แค่บอก50นะครับ วันนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของจุดนี้30ครับผม เดี๋ยวแล้วก็จากส่วนของจุดนี้ เส้นนี้ เป็น40ครับผม โอเค ผมจากนั้นก็ให้เข้าไปในส่วนของ ออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนตรงนี้ แล้วก็ extrude ครับนะครับผม เข้าไปตรงนี้ส่วนประมาณเนี่ยเป็น20นะครับ โอเค อันนี้ครับ จากนั้นก็ให้เข้าไปในส่วนของตรงนี้ครับผม โอเคครับผมเข้าไปที่เส้นไหน เลือกในส่วนของมันนี้นะครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็ Smart Dimension บอกให้เรา แล้วไงครับผม 20นะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดนี้ เส้นนี้ ไม่ใช่นะครับ ในส่วนของจุดนี้ เส้นนี้นะครับ Smart Dimension ใหม่นะครับผม20นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ จุดนี้ ฝั่งนี้ เป็น20เช่นเดิมครับ โอ้นี้ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าจากสเก็ตตรงนี้แล้วก็ไปในส่วนนี้ครับ แล้วก็ไปในส่วนของคัดนะครับ โอเคให้เราเลือกจุดที่เส้นนี้นะครับ วันนี้ มันก็เรากดติ๊กถูกครับผม ครับผมจากนั้นเสร็จตรงนี้ให้ไปกดที่เส้นนี้ ขวาครับผมโอเค จะไปที่เส้นลายนะครับ เดี๋ยว เราเลือกส่วนของ มาตรงนี้ นี่นะครับกด AC ออกนะครับผม ครับผมแล้วก็เอาแผนเดี๋ยวกดที่ลายครั้งนะครับ จุดนี้ โอเควันนี้ครับผม แล้วก็ Smart Dimension นะครับผม ส่วนของจุดนี้ นี่ครับผมเป็น20ครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของ จุดนี้ เป็น50ผม โอเค ในส่วนของจุดนี้ เป็น 10นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของ จุดนี้ เป็น 20นะครับผม โอเค ผมจะได้ออกจากตัวสเก็ตนะครับผม แล้วก็ไปส่วนของปิดคือ เข้ามาในส่วนของล้อหลังครับผม ทำการสเก็ตนะครับผมโอเค แล้วเข้าที่ส่วนของลายไปเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ขึ้นนี้แล้วก็กด EC ครับผม ผมมา Smart Dimension นะครับผมในส่วนของ จุดนี้ ขึ้นไป 10นะครับผม ขอไปนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอกด EC นะในของส่วนจุด นี้ นี่ครับ vertical ครับผมโอเค Smart Dimension นะครับ Smart Dimension ในของส่วน จุดนี้ ครับผมเป็น 10นะครับ โอเค ผมจากนั้นก็ออกจากส่วนของสังเกตได้เลยครับผม เข้าไปส่วนนี้ แล้วเข้าไปส่วนของ Off Cut ได้เลยครับผม ตรงนี้นะครับ ให้เราไปเลือกลักษณะ ตัวนี้ กับตัวนี้ เอาขอไปนะครับ แล้วเราจะ โอเคเข้ามาที่ตรงนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วครับ มานี้ครับผมแล้วกดตกลงครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับผมจากนั้นก็ผมครับผมในการจุดแอดนะครับผม 10แอดนะเข้าไปดูส่วนของสายในตรงนี้นะครับผม อีกแล้วบันทึกนะครับ โอเคจากนั้นก็ไปลงในกระดาษนะครับผม ครับผม พอมาแล้วจะให้เรามาทำการในของสิ่งนี้นะครับ ถ้าเลือก ชิ้นงานเรานะครับผม นี้นะครับ โอเค ให้เราเลือกในส่วนของ ตัวนี้ครับผม ลากมาตรงนี้ ตอนนี้แล้วก็กด ESC ครับผม ตอนนี้ เมื่อเข้าไปในส่วนของตัวนี้ครับให้เราเลือกในส่วนของ ฟิตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนขนาดเป็น1 ต่อ 5นะครับ 1 ต่อ 2ครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแนวทางตรงนี้นะครับผมให้เป็น ในส่วนของ3 ต่อ 2ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ครับผม อ๋อปรับเป็น2 ต่อ 3นะไม่ใช่3 ต่อ 2นะผม เราเข้าไปตรง 2โอเคประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เราจะขยับมานะครับ โอเค พอได้ประมาณนี้ครับต่อมาครับให้เราทำการ ในส่วนของกดที่คลิกขวานะครับ ทิป ออกโอเค โอเคประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับให้เราทำการในส่วนของ เข้าไปในส่วนของเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทั้งหมดนะครับผมโอเค แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม จะเป็นเส้นเหมือนกันครับ โอเคประมาณนี้ ต่อมาครับบอกเป็นของ C Smart Dimension ในส่วนของ เส้นนี้นะครับผม เส้นนี้ เส้นนี้ในส่วนของเส้นนี้ผมจะ มี2เส้นนะครับ ออกแล้วครับผม ก็ตกลงด้วยนะครับ ผมต่อมาก็ Smart Dimension ในส่วนของเส้นนี้นะครับ นี่ผมก็จะเปลี่ยนในของ โอเควันนี้ก็บวกเพิ่มอะไรไม่เป็นไร ผมว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นทั้งหมดเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ โอเค ในส่วนของต่อมาครับตรงนี้ครับผม ในส่วนของเส้นนี้ เส้นนี้ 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 แล้วก็ในส่วนของ เส้นนี้ เส้นนี้ครับผมโอเค ก็มาในส่วนของ ครับผมประมาณนี้ให้เรากดติ๊กถูกแล้วครับผม จากนั้นผมก็จะขอขยับเส้นตรงนี้นะครับผม ขึ้นไปหน่อยครับ โอเคประมาณนี้ เส้นนี้เหมือนกันนะครับผมจะขอขยับไปนิดนึงครับ โอเค สมบูรณ์แบบแล้วครับผม ครับผมต่อมาครับก็บอกขนาด Smart Dimension นะครับผมได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผม โอเคขึ้นไป40นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับขึ้นไป10นะครับผม โอเค ส่วนของตัวนี้ ขึ้นไป20อันนี้ครับผม ในส่วนของตัวนี้ขึ้นไป10ขนาดตัวนี้มันจะไม่เท่ากันครับที่เราทำมา ให้เรา ในการขยับเส้นตรงนี้หน่อยนะ โอเค แต่นี้ล้นไป
เสบายดี
ประมาณนี้ครับ ผมต่อมาก็ในส่วนของเอา จุดนี้ ครับ มานี้ครับผม เพราะในส่วนของเส้นนี้ มาฝั่งนี้ โอเค ผมมานี้ ครับผมแล้วก็มาในส่วนของเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ มันจะได้ขนาดที่เราบอกไว้ผม โอเค ครับผมก็มาต่อมาครับก็บอกในส่วนของเส้นนี้ เส้นนี้ครับผม Delete ออกก่อนนะครับ โอเค อ๋อ มาผมในส่วนของ เส้นนี้ เส้นนี้ครับผมโอเคมาแล้วครับ มานี่ครับผม ต่อมาครับตรงนี้ลูกศรตรงนี้ผมจะไปอยู่ด้านในครับ เอาครับตรงนี้ บอก เอาแต่ส่วนตรงนี้นะครับ โอเคงั้นเรามาบอก Smart Dimension ในวงกลมนะครับผม นี่เดี๋ยว ไว้ในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเค เป็นของสองครับ ผมตอนนั้นก็บอกส่วนของ Smart Dimension ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เราจะเพิ่มมาทั้งหมดครับ ให้เป็น F F I ขอไปนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราตกลงก่อนครับ เดี๋ยว
กินข้าวไปข้าวตอนเย็นเลยเดี๋ยวยิ้มมาสมุนไพร
โอเคนะครับ
เลยให้เขาเสร็จด้วยคุณส่งเมื่อวันอังคาร
ครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมเมื่อกี้ขอไปนะครับเดี๋ยวใส่ใหม่นะครับผม เป็นตรงนี้เป็น F I L L E T นะครับผม โอเคประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ในระยะของส่วนจุดนี้ เส้นนี้ครับผม โอเค ครับผมแล้วก็มาต่อมาครับก็ในระยะส่วนของ เส้นนี้ จุดนี้ครับผม โอเค ครับผมต่อมาครับก็เป็นส่วนของตัวนี้ครับ10 คูณ 10 C H A M A M F E R โอเคประมาณนี้ครับผม ผมต่อมานะครับก็ส่วนชั้นของส่วนตัวนี้ แล้วก็ส่วนนี้ครับผม โอเค ครับผมต่อมาครับก็มาในส่วนของโน้ต นี่ครับผม ที่ไม่มีเส้นนะครับผม ประมาณนี้ โอเคให้เขียนเป็น20 D EEP นะครับ EEP โอเค ครับตัว EEC ครับผม นะครับ ครับผมจากนั้นก็ลากในส่วนของรัศมีตรงนี้ให้เป็น 10นะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของระยะ ตรงนี้ ครับผม100ครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของระยะส่วนของตรงนี้ครับ เข้าไปครับผม ตรงนี้เป็น20ครับผม โอเค แล้วก็ระยะในระยะของส่วนของ เส้นนี้ เส้นนี้ครับ โอเค ผมต่อมาครับก็ในระยะของส่วนของ จุดนี้ เส้นนี้ครับผม ขออภัยนะครับ เส้นนี้ครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วก็ในระยะส่วนของ เส้นนี้ โอเค วันนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของล่างนะครับ วันนี้ โอเค ประมาณนี้ครับพอบอกขนาดครบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราการทำการในส่วนของ edit ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ครับผม เป็น 3D นะครับ F ผม ภาษาไทยนะครับ F E A นะครับผม T U R T U R E โอเคประมาณนี้ครับผม 14โอเคแล้วก็มาในส่วนของตัวนี้ครับเป็นค่าบอกน้ำหนักที่ทางคนครับผม จะเป็น19 8 9 2 2 ต่อ 3นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น ลบออกนะครับ ตรงนี้มาก็เป็นลบ14วางผมโอเค งั้นก็ทำงานในส่วนเข้ามาตรงนั้นผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็รูปพวกนี้ก็สามารถนำเป็นรูปภาพได้ครับผมแต่แล้วให้เข้าที่ save นะครับผม save as นะครับ โอเคมานี้ ผมจะเลือกในส่วนของตรงนี้ก่อน โอเค งั้นก็เราสามารถเซฟเป็น save as เป็นของ PDF เพื่อที่ว่าทำเป็นรูปภาพ ใช้นะครับผม โอเคประมาณนี้ ใช่ เพราะผมยังทำรูปภาพแรกยังไม่รองรับนะครับผม แต่วันนี้ก็คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ